ปิดท้ายข่าวกันที่วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูค่ะ ก็ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพระดับปวช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภู นายสงัดยศเฮือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพระดับปวช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีคณะครูอาจารย์ทุกแผนกวิชา และนักศึกษาทั้งในระดับปวช ปวส เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายสงัดยศเฮือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูได้กล่าวว่า ทางวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูได้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพนักศึกษา ให้มีบุคลิกภาพ มีวินัยในตนเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติอันดีของนักศึกษา โดยการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม จะทำให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดี จากการทำกิจกรรมที่หลากหลาย และบูรณาการเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมบุคลิกภาพนักศึกษา การพัฒนาบุคลิกภาพกับการสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่ดี การเสริมสร้างบุคลิกภาพด้วยมารยาททางสังคม เทคนิคการพูดเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ การฝึกปฏิบัติ ทักษะการพูดเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภู ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพนักศึกษาขึ้น โดยได้ร่วมกับคณะครูอาจารย์ และนักศึกษาจัดให้มีกิจกรรมการประกวดดาวเดือน และการเต้น cover dance ซึ่งมีนักศึกษาแต่ละแผนกวิชาเข้าร่วมประกวดดาวและเดือนทั้งชายและหญิง จำนวน สามสิบหก คน และทีมเต้น cover dance จำนวน สี่ ทีม ซึ่งบรรยากาศภายในกิจกรรมก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน สร้างความสุขให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งนักศึกษาแต่ละคนต่างก็ส่งเสียงเชียร์เพื่อนของตนเองที่เข้าร่วมการประกวด พร้อมทั้งมอบดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด โดยมีผลการประกวดได้แก่ผู้ชนะเลิศ เอ็น บี ที ซี Popular Vote คือ นายสัจธรรม สายวัน หมายเลข สิบห้า ชั้น ปวช สอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ และนางสาวจิราพร ชัยศรี หมายเลข สิบสาม ชั้น ปวช สอง แผนกวิชาการโรงแรม ในส่วนของผู้ชนะเลิศการประกวดดาวหญิงชนะเลิศ นางสาวชนิดาศรีลา หมายเลข เก้า ชั้น ปวช หนึ่ง แผนกบัญชี รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนิตยาบุตรทุม หมายเลข สิบสี่ ชั้น ปวส หนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาววันวิสาเชื้อประทุม หมายเลข สิบเอ็ด ปวช หนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ ชนะเลิศการประกวดเดือนชาย คือนายจักริดพรหมมหาชัย หมายเลขหก ชั้นปวสหนึ่ง แผนกไฟฟ้ากำลัง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายสัจธรรมสายวัน หมายเลขสิบห้า ชั้นปวชสอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ รองชนะเลิศอันดับสอง นายศาสตรา มาพยับ หมายเลขสิบเจ็ด ชั้นปวชสอง แผนกคอมพิวเตอร์ค่ะ
Every day I'm shuffling.